วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมดับเบิลช็อกโกแลตนะคะในไมโครเวฟใช้เวลาอบ1นาทีเองนะคะก็จะได้รับประทานเค้กที่อร่อยแล้วนะคะก็จะมี กล้วยหอมนะคะเราจะใช้ครึ่งลูกนะคะ มีช็อกโกแลตชิพนะคะมี ผงโกโก้ ผงฟูนะคะเกลือ น้ำตาลทรายแดงแล้วก็ไข่ไก่นะคะ เราจะใช้แค่ครึ่งฟองนะคะ มีแป้งสาลีอเนกประสงค์มีน้ำมันมะกอกนะคะถ้าไม่มีน้ำมันมะกอกเราใช้น้ำมันพืชได้ นะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะเดี๋ยวแบ่งกล้วยหอมก่อน นะคะให้ครึ่งลูก ก็มาบดกล้วยหอมแค่หยาบๆก็พอนะคะ เวลาทำเค้กในไมโครเวฟนะคะเราต้องระวังนิดนึงนะคะอย่าทำปริมาณมากจนเกินไปนะคะ ให้ประมาณครึ่งถ้วยนะคะถ้วยที่เราจะใช้นี้นะคะแล้วก็ไข่เหมือนกันนะคะก็ใช้ประมาณครึ่งฟองก็พอ นะคะเพราะว่าถ้าใช้ปริมาณมากนะคะ ความร้อนในไมโครเวฟนะคะจะทำให้ไข่ฟู่ขึ้นมานะคะอันตรายนะคะแล้วเราก็ต้องมาเก็บล้างทำความสะอาดอีกนะคะ ได้แล้วกล้วยหอมของเรานะคะ เราจะใส่ผงโกโก้ลงไปนะคะ ก็ตามด้วย น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชจะช่วยให้เค้กนิ่มนะคะแล้วก็ช่วยละลาย ผงโกโก้นะคะ ใส่ไป1ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้โกโก้กับ กล้วยหอมนะคะแล้วก็มีน้ำมันนะคะเข้ากัน ก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะไข่ก่อนที่จะใส่แล้วก็ ตอกไข่ให้พอแตกนะคะ แบ่งไข่ลงไปครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งลูก อย่าไปเยอะนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ น้ำตาลเราจะไม่ใส่ก็ได้นะคะสำหรับบางคนที่ไม่ชอบหวานนะคะ เอาปริมาณที่ เราอยากได้เลยนะคะ เดี๋ยวในคลิปแม่ขุนทองจะใส่ ปริมาณไว้ให้นะคะ ใส่เกลือลงไปปลายช้อนนะคะเกลือ ผงฟูนะคะ1/4ช้อนชา ใส่แป้งสาลีลงไปนะคะ ตวงง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนทานข้าวนี่นะคะ ก็ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปตามที่เราชอบเลยนะคะ ปริมาณ ค่ะ เดี๋ยวเรานำเค้กของเรานะคะ ไปเข้าไมโครเวฟ ที่ความร้อน 700 วัตต์นะคะ ใช้เวลา 1 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ เค้กกล้วยหอมดับเบิลช็อกโกแลตของเรามาตกแต่งกันนะคะ ก็จะโรยด้วยไอซิ่งนิดนึงนะคะ นิดเดียว ค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยกล้วยหอม เป็นแว่นของเรานะคะ ก็ได้เค้กอร่อยแล้วนะคะ ง่ายๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ เค้กกล้วยหอมดับเบิลช็อกโกแลตนะคะ ในไมโครเวฟ ทำภายใน1นาทีพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ